Khana Marine เราให้บริการนำเข้าเรือทั้งมือหนึ่งและมือสอง
เราเป็นผู้นำเข้าเรือชั้นนำที่เน้นคุณภาพเป็นสิ่งสำคัญ เรือทุกลำถูกคัดสรรโดยทีมงานผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าเป็นเรือที่คุ้มค่าและสภาพดีก่อนส่งมอบถึงมือลูกค้า Khana Marine เชี่ยวชาญด้านการนำเข้าเรือจากสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะ ด้วยประสบการณ์นำเข้าเรือมากกว่า100ลำ ทั้งแบบตู้คอนเทนเนอร์และ flat rack ลำนี้เป็น Monterey 255SS มาพร้อมเครื่องยนต์ 300 แรงม้า ดีไซน์หรู สมรรถนะเยี่ยม สภาพสวย ชั่วโมงการใช้งานน้อย เรือที่ลูกค้าตัดสินใจนำเข้ากับเราอีกหนึ่งลำ เราดูแลให้ครบวงจรตั้งแต่การตรวจสอบสภาพเรือ การขนส่งข้ามทวีป การดำเนินงานศุลกากร รวมถึงบริการจดทะเบียนเรืออย่างถูกต้องครบถ้วน และการบริการหลังการนำเข้าโดยทีมงานช่างมากประสบการณ์ เราพร้อมมอบบริการที่ครอบคลุมทุกความต้องการของลูกค้า ตั้งแต่ก้าวแรกของการเป็นเจ้าของเรือ